กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม อุณหภูมิในไต้หวันจะใกล้เคียงกับปกติ เนื่องจากปรากฏการณ์ลานิญาอ่อนกำลังลง จากสถิติตั้งแต่ปี สองพัน ปริมาณน้ำฝนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนน้อยลง เช่นเดียวกันกับปีนี้ฝนน้อยจนถึงปกติ และอุณหภูมิเฉลี่ยในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมมีแนวโน้มใกล้เคียงปกติ อย่างไรก็ตามมีโอกาสที่มวลอากาศเย็นจะลงไปทางใต้ในเดือนมีนาคมทำให้อุณหภูมิจะต่ำลง และมีความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างกลางวันและกลางคืนมาก ส่วนเดือนพฤษภาคมที่เป็นช่วงฤดูฝนตกต่อเนื่อง ก็ยังไม่พบปริมาณฝนที่มากหรือน้อยกว่าปกติ
那五月就要看这个呃有没有这个一些机制让西南风增强。那就目前来讲，这个讯号并不是呃很明显。
กรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ส่งผลต่อเนื่องในวันเสาร์ ความชื้นเพิ่มสูงขึ้น และมีฝนตกเป็นพักๆในหลายพื้นที่ทั่วไต้หวัน
波东北季风，它稍微增强情况之下，会带来比较多一点的水汽。
มรสุมระลอกนี้จะอ่อนกำลังลงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด และมรสุมอีกระลอกจะเคลื่อนตัวลงใต้หลังวันหยุดยาว สองสองแปด ภาคตะวันตกช่วงกลางคืนและเช้าตรู่จะยังคงมีหมอกในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์จะมีหมอกมาก ซึ่งอาจส่งผลต่อทัศนวิสัยให้ประชาชนขับรถอย่างระมัดระวัง เฉินซือจง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศว่าในปีนี้มีการปรับขึ้นเบี้ยประกันสุขภาพ และจะดำเนินการปฏิรูปครั้งใหญ่ นอกจากจะเข้มงวดสิทธิการงดจ่ายเบี้ยประกันเมื่อเดินทางไปต่างประเทศของชาวไต้หวันแล้ว ยังรวมถึงการปรับค่ายาและค่าตรวจรักษาด้วย
现在经济又这么不景气，尤其老人家又越来越多，那这样子的话，对家庭是负担非常的重。
里面的内容都是还没有定案，不过就大概有，当然一定会有一个方向，大概就是有一个沟通嘛。
ระเบียบปัจจุบันอนุญาตให้ผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศเป็นเวลานานกว่า หก เดือน สามารถระงับการประกันชั่วคราว และคืนสถานะการประกันได้หลังจากเดินทางกลับไต้หวัน หรือถูกระงับการประกันหลังจากถูกคัดชื่อออกจากสัมมโนประชากรภายใน สอง ปี และสามารถใช้ประกันสุขภาพได้ทันที แต่กระทรวงการสาธารณสุขมีแผนที่จะยกเลิกในอนาคตหากเดินทางออกนอกประเทศจะใช้บริการประกันสุขภาพได้หลังจากคืนสถานะแล้วครึ่งปี นอกจากนี้ส่วนของค่ายาฟรีส่วนที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เหรียญ ส่วนค่ายาที่ไม่เกิน สามร้อย เหรียญเพิ่มค่าธรรมเนียม สี่สิบ เหรียญ ที่เกินจากนี้คิดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สองร้อย เหรียญ ส่วนค่าตรวจจะกำหนดตามระดับของสถานพยาบาลในอัตรา ห้าสิบถึงสองร้อย เหรียญสำนักงานประกันสุขภาพยังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล จากนั้นจะจัดทำแผนและส่งไปยังสมาคมประกันสุขภาพแห่งชาติ คาดว่าจะมีการพิจารณาในเดือนมีนาคมนี้ กิจกรรมดำน้ำที่เกาะลวี่เต่าดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากในช่วงเทศกาลตรุษจีน เมื่อเร็วๆนี้มีนักดำน้ำถ่ายภาพปลารูปร่างประหลาดสีเขียว เคลื่อนไหวด้วยการเดิน ซึ่งดูแล้วน่ารักทีเดียว นี่คือปลากบ เป็นปลาในตระกูลปลาตกเบ็ด รูปร่างประหลาดลักษณะคล้ายแนวปะการังและสาหร่ายทะเล พวกมันพรางตัวอยู่ในแนวปะการังเพื่อหาอาหาร เคลื่อนที่ช้า เดินเหมือนสัตว์สี่ขาโดยการขยับครีบ พบเห็นได้ยาก ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมจะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวที่เกาะลี่เต่า ครูสอนดำน้ำกล่าวว่าไม่พบปลาชนิดนี้ที่นี่มาเป็นเวลา สามถึงสี่ ปีแล้ว ชาวบ้านหวังว่าปลากบจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เครื่องบินโดยสาร โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองร้อย ของสายการบิน ยูไนเต็ดแอร์ไลน์ ประสบอุบัติเหตุเครื่องยนต์ขัดข้องจนเกิดไฟไหม้ ชิ้นส่วนของเครื่องบินตกลงย่านชุมชนใกล้ๆสนามบิน สร้างความตกใจเป็นอย่างมากสายการบิน ยูไนเต็ดแอร์ไลน์ ประกาศงดบินเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด รุ่นนี้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ลำ ทาง โบอิ้ง สั่งระงับเครื่องบิน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ที่ใช้เครื่องยนต์เดียวกัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลำทั่วโลกแล้ว รวมทั้งสายการบิน เอ เอ็น เอ Japan Airlines และ Asiana Airlines ของเกาหลีใต้ คณะกรรมการความปลอดภัยขนส่งแห่งชาติสหรัฐ แถลงผลการตรวจสอบสาเหตุเบื้องต้นว่าอาจมาจากการเสื่อมสภาพของโลหะของเครื่องยนต์ นอกจากนี้ในวันเดียวกัน เครื่องบินขนส่งสินค้า โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ดสี่ร้อย ของเนเธอร์แลนด์ เกิดไฟลุกไหม้ที่เครื่องยนต์ ชิ้นส่วนหลุดตกลงมาสร้างความเสียหายให้กับรถและบ้านเรือน มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน เคราะห์ดีที่เครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัยที่สนามบินไลกีของเบลเยียม